ชูชกหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนจังหวัดสมุทรสาคร ถือเป็นชูชกอันดับหนึ่งของไทย องค์นี้ทำจากงาช้างกำจัดกำจาย แกะเป็นรูปชูชกตามแบบศิลปะรามัญ ใต้ฐานหลวงปู่รอดจารอักขระขอมอญ ยันปินทุมหาอุด ปินทุมีค่าเท่ากับโกฏิยกกำลังเจ็ด 1 โกฏิมีค่าเท่ากับ 10 ล้าน มหาอุดคือมหาอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นจารพินทุมหาอุดจึงมีโชคลาภมีค่าเหลือคณานับ หลังจากจารพินทุมหาอุดแล้ว ประจุพุทธาคมจนชูชกขยับลั่นบาท เป็นอันใช้ได้ จึงให้ศิษย์นำจุ่มรักปิดทอง ท่านสร้างในปี พ.ศ. 2437 เพื่อให้ไว้เป็นที่ระลึกแก่ศิษย์ที่ร่วมบุญสร้างเสนาสถานของวัดต่างๆ ในจังหวัดเพชรบุรี อาทิเช่น วัดบางลำพู ชูชกสร้างขึ้นเพื่ออานิสงส์ทางการขอโดยเฉพาะ ขอพร ขอโชค ขอลาภ ขอในสิ่งที่ต้องการ ในทางที่ถูกที่ควร สมหวังดังใจ วัดมอญนิยมสร้างจู้เจี้ยกะ ก็คือชูชกตามพุทธตำนานพระเวสสันดรชาดก สื่อปริศนาธรรมว่ามารบ่มีบารมีบ่เกิด คาถาบูชาชูชกหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า โส ชูชะ โกธะทาสิ ขอในสิ่งที่ต้องการในทางที่ถูกที่ควร